ฮึม ร่างกายเต็มไปด้วยหยดน้ำเอ้ยไม่ไม่ไม่เอ่อขี้ผึ้งขี้ผึ้งโอเค ก็มาอยู่กับผมWanboysXDKungนะ วันนี้ก็มาเล่นเป็นนักปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะ โอเค ก็ถ่ายต่อจากเมื่อกี้ที่เล่นนักเขียนนิยายเลย อยากเจออะไรอ่ะ อยากเจอ forward อยากเจอไอ้นักบวชอ่ะ อยากจะได้แบบแช่แข็ง เออหลายคนอาจจะยังไม่รู้ความสามารถนะ ก็เดี๋ยวรอดูในเกมกันเลยทีเดียวนะ เอ้ย รูปน้องสาวเนี่ย อ่า อ่า มาแล้ว <laughs> นี่เห็นว่าใช้ไอ้สายฉีดเนี่ย จุก <laughs> จิ้มตูดไว้ จิ้มตูดไอ้ น้องสาวไว้ โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวดูนะว่าทำอะไรได้ หลายคนก็น่าจะรู้แล้วมั้ง โอเค ไอ้เครื่องขาวๆนี่คือมันปั่นไม่ได้นะ เป็น perk โอเค เจอออฟฟัสแล้ว นี่ นี่ยิงเลย จึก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 นี่ยิงไอติมไปเลย อยากกินไอติมไหมครับ นี่รสรสอะไรเนี่ย วานิลา หรือรสรสกะทิ เอ้ย มา อ่า นี่ skill ก็คือการยิง อ่า ขี้ขี้ผึ้งไป โอ้ย อ่า ไอ้นี่มันเล่นเป็น ไอ้นี่มันเล่นนักเขียนนิยายเป็น อ่า อะไร มามา เดี๋ยวจดจำวิธีการเล่นมันเผื่อไปใช้ มามาจะหนีไปไหน โดนยิงน้ำอ่ะเอ้ย อ่า เออ ขี้ผึ้งไปซะ ไม่พูดอะไรเนี่ย เด็กดูเยอะเอ้ย ชิปมา นี่ นั่งเลย อ่า ตอนนั้นมันมีคนปั่นอยู่ข้างบนอ่ะ เอ้ยเอ้ย มีหูขึ้น มีหูขึ้น มันอยู่แถวนี้ อ่า อยู่ไหนเอ่ย อยากเลี้ยมรดน้ำอ่ะ เอ้ย เอ้ย บอกว่าหุ่น บอกว่าขี้ผึ้งมาน้ำอะไรหรอ เออ เด็กดูเยอะ ไอ้ว่านี่ก็ อ่า อยู่นี่ แล้วต้องเรียกไอติมสิ นี่ ไอติมไปกินนะ นี่ไอติม นี่ โอ้ย ไอนี่มัน อ่า อ่า อะไร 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 เอ โอเค เลยเฟสแล้ว นี่ คนชอบเล่นเกมยิงปืนน่าชอบเล่น hunter นี้นะ จิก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 เอามา มากันเทียบเลย นี่นี่ คือถ้าเกิด อ่า อะไรอ่ะ ไอเปอร์เซ็นต์ข้างบนมันเต็มอ่ะ แล้ว แล้วมันจะแข็ง มันจะกลายเป็นหุ่นขี้ผึ้งไปเลยนะ นี่ โถ ชึบชึบชึบมา โอเค ต้องเปลี่ยนเป็นร้อนละ แบบร้อนถ้าเกิดเรายิงจนครบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ มันทำให้โดน damage นะ โอเค มัน มันจด มันจดบันทึกละ ไม่ใช่จดบันทึกดิ เขียนนิยาย มันเป็นนักเขียนนิยายไม่ใช่เสมียน เอ้ย ยิงมัน บางทียิงมันก็ลืมตีธรรมดาไปเลยนะ เอ้ย ส้นตีนอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ขนาดนี้เริ่มตีวืดอีกโถย เริ่มกระตุกแล้ว เริ่มกระตุกแล้ว เฮ้ยอันนี้มันเล่นอันนี้มันเล่นนักเขียนนิยายเก่งนะเนี่ย นี่มานี่ ปีนไม่ได้โว้ยนี่ จะบอกให้นะว่าแผ่นไม้นี่มันเต็มไปด้วยครับเอ้ยไม่ไม่มันเต็มไปด้วยเอ่อขี้ผึ้ง พูดอะไรหนาเนี่ยโถเด็กดูเยอะ ชิปมา โอเคไปแล้วหนึ่ง ดูก่อนเครื่องไหนสั่น มีรถไฟเนาะ เอ่อ เครื่องไหนสั่นเอออืมลองเดินไป ดาดาดา หยาดน้ำขอเอ้ย ไม่ได้ผมไม่ค่อยอยากล้อตัวละครนี้มากนะเพราะว่าตัวละครนี้ประวัติก็น่าสงสารอยู่นะไอ้ที่เห็นเป็นหุ่นขี้ผึ้งข้างๆนี่คือเป็นน้องสาวเขานะซึ่งน้องสาวเขาตาย นั่นแหละ อืมไว้ถ้าเกิดใครอยากให้ทำประวัติเกี่ยวกับตัวละครในไอเดนก็ คอมเมนต์มาได้นะ ไม่ต้องขึ้นรถไฟไม่ มาได้เวลาใช้ อืม น้ำร้อนๆอ่าหมายถึงอ่าอะไร เอ่ออะไรดีจะเรียกอะไรร้อนๆดีเอ่อไอติมร้อนก็ไม่ได้ไอติมมันไม่ร้อน เอ่ออะไรอะ ช่างมัน อืมนี่ไงโดน damage เฮ้ย เราร้อนไหมล่ะนี่ ร่างกายเต็มไปด้วยน้ำเฮ้ย เล่นพอพอเล่นเล่นโมนี้เหอะเดี๋ยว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 ช่องเดี๋ยวช่องบิน อ่าสวัสดีครับมิเจมิจิโกะ เจเกชา โอเค เอ่อ ตีเลย หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับฟู่ อุ้ยผมปาไม่ทันถ้าปาทันมันจะปีนหน้าต่างไม่ได้นะถ้าเกิดเมื่อกี้ผมปาโดนตรงหน้าต่าง อือโอเค ผมก็เพิ่งเล่นเพิ่งเริ่มเล่นไอ้นี้เมื่อวานนะไม่ถึงเมื่อวานของที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย เพิ่งซื้อมา ไม่ใช่เพิ่งซื้อดิผมได้ไอ้ที่ปลดล็อกตัวละครฟรีพอดีพี่ผมผมเปิดประวัติเอ่อ hunter ในไอเดนกับพี่ดูไงแล้วพี่ผมสนใจ ไอ้ฟิลิปนี่ ผมก็เลยไปดูความสามารถแล้วพอผมดูปุ๊บแล้วมันน่าเล่นก็เลย จัดมาสวัสดีนะอีฟคุง อ่าเอาละเพื่อนแกเลยเฟสแล้วนะ เลยเฟสแล้วนะ เลยเฟสแล้วนะเลยเฟสแล้วนะยิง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  นี่ Call of Duty Mobile Call of Duty Mobile Call of Duty อือโอเคเรียบร้อย มา อยู่ไหนเอ่ยลันจวน ลันจวน นี่เหรอนี่เหรอ เอ้ยหนีไปไหนล่ะ เอ้ยโถเอ้ยไม่โดน ถ้าโดนหน้าต่างมันจะได้ปิดหน้าต่างไม่ได้โถ นาอิฟล้มแล้วแต่ผมอยากเอาไอ้ ไอ้เจนี่กันเจมานี่ อุ้ยกระตุกกระตุกโอ้โห เดี๋ยวจะมาฮิวต่อหน้าเอาเอานาอิฟก็ได้นาอิฟนาอิฟ โอ้ยทำไมมันกระตุกขนาดนี้ โอ้โหเกมเกมเป็นใจให้ผมเล่นมากเลยเนี่ยกระตุกมาก เออมานั่งไปซะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนลิงก์ เอ้ยมี cooldown อ่ะ ปกติมันมี cooldown เนี่ยเวลาเปลี่ยน สวัสดีสาวน้อย สาวน้อยจะหนีไปไหน หนีไปไหน อี ชึบปับอุ้ยไม่ทัน อ่าได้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 อยู่ ไม่ทันแต่ว่าก็ได้ก็ได้ไอ้คนใหม่มา เอาละมา อยู่ไหนกันเอ่ย รันจวนเฟสสุดท้ายนะ ได้เวลากลับเลยฮะอุ้ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนายเอฟก็ล้ม แล้วรันจวนอยู่ไหนอ่าอยู่นี่ เอาล่ะให้โอกาสสุดท้าย โอกาสสุดท้ายของเธอนะ อีฟยิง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 ปิดหน้าต่างไป อยู่ไหน ยิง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 หรือว่าแบบเรามันปิดหน้าต่างไม่ได้ป่ะ โอ้ย ถ้าแบบร้อนมันจะเป็นอ่ายิงแล้วโดน damage นะแต่ถ้าเกิดแบบเย็นก็น่าจะเป็นไว้พวกกับ แข็งแข็ง ยิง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  โอ้โห อืมจูน่ารำคาญเสียจริง ไม่ต้องเล่นแล้ว เล่นแล้วหนาน่ารำคาญนะ หลุมอยู่ไหนเออจะต้องคอยหาหลุมแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเหลือคนเดียวแล้ว มันลำบาก โอเค เดี๋ยวสองคน อยู่ไหน ชิบชิบชิบ เอ่อ อ่ามันฮิวกันอยู่อ่ะ เออเออเดี๋ยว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  อยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ตรงนี้ไหม อ่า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  นายอีฟคืงจะหนีไปไหนเหรอครับฮะจะหนีไปไหนเหรอ โอ้ยกระตุกจิบ กระตุกแล้ว กระตุกแล้วไม่ไหวละกระตุกมันกระตุกเกินไปมันกระตุกเกินไปผมรับไม่ได้ โอ้ย อ่าเรียบร้อยโดน โดน damage แล้ว ชิบชิบ เอ้าหายไปไหนแล้วเนี่ยโถ่เอ้ย เดินอ้อมแป๊บเดียวหายไปแล้วอ้าอยู่นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปไอ้นี่หน้าต่างมันต้องไป หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง อ้าวหวัดดีเรียบร้อย แล้วน้องอยู่ไหนน้องน้องน้องผู้หญิงอยู่ไหน ไม่พาน้องมาด้วยอ่ะฮะ โอเคนะอีฟล้มแล้วอ่ะแต่ผมไม่กล้าเดี๋ยวโอเคน้องอยู่นู่น ชิปผมไม่มีวับอันนี้เฟสสุดท้ายยังเนี่ยหรือว่าอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราไปใกล้ๆกันใกล้ๆกับที่น้องอยู่เมื่อกี้ ชิปชิป มาอย่าเพิ่งหลุดนะอย่าเพิ่งหลุดนะ ฮึบนั่ง เมื่อกี้น้องอยู่ตรงไหนนี้ โอเคยังเหลืออีกอันนึงเฟสหนึ่ง สาวน้อยก็เหลืออันนี้อันเดียวละ เออ สวัสดีครับ สวัสดีเรียบร้อยหมดตี ผมไม่ขนามือผมไม่อ่อนให้ผมผมไม่ใจดีหรอกนะ โอเค นั่งเลยนี่ อ่ายอมแพ้เลย นี่พลังแห่งน้ำครับเอ้ยไม่ไม่ไม่ อ่าแห่งขี้ผึ้ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะโอเคก็สนุกดีนะสำหรับอ่าอ่านักปั้นของขี้ผึ้งหรือว่าฟิลิปนะก็ลองไปศึกษาประวัติของเขาได้นะก็น่าสงสารอยู่นะ เออโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วน้องถุง
บ๊ายบายครับพี่